สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของเครื่องมือที่เราจะใช้ในการพัฒนาพนักงานนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรบ้าง ผมเชื่อว่าหลายองค์กรเนี่ยมองอยู่แค่เพียงเครื่องมือเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของการ training แต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับ มันยังมีอีกหลายวิธีมากนะฮะในการที่จะเอามาใช้เพื่อการพัฒนาพนักงานนะครับ เราลองมาไล่เรียงกันไปดูทีละวิธีนะครับ วิธีแรกที่น่าจะเป็นที่นิยมกันมากหน่อยก็คือ on the job training นะครับ การ on the job training ก็คือการที่เรารับพนักงานใหม่เข้ามา แล้วก็ให้เขาทำงานไปด้วย เรียนงานตรงนั้นไปด้วย นะครับ ก็คือง่ายๆว่าทำงานไปฝึกไปทำไปฝึกไปคล้ายๆแบบนั้นนะคือไม่ใช่ต้องมานั่งแยกออกมาฝึกอย่างเดียว แล้วก็ถึงเวลาถึงจะลงไปทำงานไม่ เราใช้เวลาทั้งการฝึกทั้งการทำงานอยู่ในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็คือการปฏิบัติจริงนะครับ เราเรียกว่า on the job training ซึ่งวิธีนี้ก็หลายองค์กรใช้กันนะครับ โดยเฉพาะ องค์กรที่เรารับพนักงานใหม่ๆเข้ามาพนักงานมือใหม่อาจจะเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่ยังไม่เคยผ่านการทำงานมาก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ต้องมีการ on the job training กันก่อน เพื่อที่จะได้ฝึก สร้างความคุ้นเคย ฝึกฝน เพื่อให้คนกลุ่มนี้ได้ มีความคุ้นเคยในการทำงานมากขึ้น พร้อมที่จะลุยงานของจริงนะครับ on the job training ก็เลยเป็นจุดหนึ่ง เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันนะครับในหลายองค์กร ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของการ มอบหมายงานนะฮะ job assignment นี่ที่ภาษาอังกฤษเขาใช้กันนะครับ การมอบหมายงานเนี่ยจริงๆก็คือการที่เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมอบหมาย หน้าที่ความรับผิดชอบบางอย่างให้กับลูกน้อง ซึ่งการมอบหมายงานตรงเนี้ย หลายคนเข้าใจผิดว่าการมอบหมายงานเพื่อพัฒนาพนักงานเนี่ยก็คือเรียกพนักงานมาแล้วก็สั่ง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 อะไรก็ได้ที่เราอยากจะโยนให้เขาเนี่ยเราสั่งให้เขาทำได้เลย แต่ถ้าเราใช้การมอบหมายงานเพื่อการพัฒนาพนักงานจริงๆ การมอบหมายงานตรงนี้จะต้องมีการพูดคุยกันล่วงหน้าก่อน นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการ มอบหมายงานคือส่วนใหญ่จะใช้หลังจากที่ฝึกอบรมอะไรบางอย่างกลับมาแล้วนะครับ แล้วเราต้องการที่จะให้เขาเอาความรู้ที่ได้อบรมมาเนี่ยไปใช้ต่อ ก็เลยต้องมอบหมายงานอย่างเช่น ถ้าลูกน้องเราออกไปเรียนรู้เรื่องของ leadership มานะครับ เราในฐานะหัวหน้าอยากจะฝึกต่อ เพราะว่าเรามั่นใจว่าการอบรมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ผลแน่นอน ก็เลยมอบหมายให้เขาเป็นหัวหน้าโครงการบางอย่าง นะฮะหรือมอบหมายให้เขาดูแลทีมงานบางทีมเพื่อสร้างงานบางอย่างให้สำเร็จ โดย assign ให้เขาเป็นหัวหน้าทีม เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างของการมอบหมายงานนะครับ ทั้งนี้แล้วประโยชน์ของมันก็คือเพื่อ เป็นการเพิ่มพูนทักษะ นะครับให้กับพนักงานให้เขามีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความรู้ทักษะพฤติกรรมเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ส่งพนักงานไปเรียนอบรมมาอย่างเดียวเนี่ยได้ความรู้แน่ๆ แต่ทักษะอาจจะยังไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะเพิ่มทักษะให้กับพนักงาน เราก็ต้องใช้วิธีการมอบหมายงานเข้ามาช่วยได้ด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีที่ 2 เครื่องมือตัวที่2นะครับ เครื่องมือตัวที่ 3 ที่เป็นที่นิยมกันมากขึ้นในทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการ coaching นะ coaching เนี่ยก็คือกระบวนการที่เราในฐานะหัวหน้าเรียกลูกน้องมา แล้วก็วางแผนร่วมกันว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งอีก 3 เดือนข้างหน้านะ ผมจะโค้ชคุณในเรื่องอะไรบ้าง ผมจะสอนงานคุณในเรื่องอะไรบ้าง จนกระทั่งคุณเป็นงานนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้น coaching เนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบนะครับ coaching ทั้งในแง่ของการดึงศักยภาพของพนักงานให้เขารู้ว่าตัวเขาเองมีศักยภาพนะครับ หรือเป็น performance coach ก็คือรู้ว่าพนักงานยังอ่อนหรือยังด้อยในผลงานตรงไหน ในฐานะที่เราเป็นนายเราต้องการจะพัฒนาเขาให้ดีขึ้นนะเราก็เป็นคนเราเองเป็นนายที่รู้งานนั้นดีอยู่แล้วด้วย ก็เลยเรียกมาแล้วก็โค้ชเลยเพราะฉะนั้นการโค้ชต้องมีการกำหนดแผนชัดเจนนะครับ ก็คืออย่างเช่น สัปดาห์หนึ่งเราจะเจอกันทุกวันศุกร์นะ2ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่ 9 โมงถึง 11 โมงอะไรแบบนี้ฮะแล้วเราก็คุยกันโค้ชกันไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็มีการ assign มอบหมายบางอย่างให้กลับไปทำแล้วก็อาทิตย์สัปดาห์หน้าก็กลับมาคุยกันต่อนะนี่คือโค้ชเพราะฉะนั้นการ coaching เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือที่ดี แต่เงื่อนไขที่ตามมาก็คือ เราจะต้องฝึกคนที่จะเป็นโค้ชให้ดี นะไม่งั้นแล้วคือจริงๆแล้ว ผู้จัดการหรือหัวหน้าทุกคนเนี่ย สอนงาน นะครับถามว่าสอนงานเป็นไม่เป็น แต่ถ้า ถามว่าโค้ชเป็นไหมอันนี้ไม่แน่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองใน ทักษะของการสอนงานหรือที่เราเรียกกันว่า coaching เนี่ยมันจะมีแง่มุมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้คำถาม วิธีการหัด feedback เขานะครับว่าคนที่เราโค้ชด้วยเนี่ยเขาทำอะไรดีหรือไม่ดีเราต้อง feedback เป็นวิธีการให้กำลังใจรวมถึงวิธีการสังเกตพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อจะเอากลับมาพูดคุยใน ชั่วโมงของการโค้ช นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดแต่อย่างไรก็ดีหลายๆองค์กรก็ทำสำเร็จนะครับ เรื่องของการ coaching ก็พยายามที่จะทำให้ manager ทุกคนเนี่ยแปลงร่างเป็นโค้ชให้กับลูกน้องตัวเองให้ได้นะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ coaching ใกล้ตัวดีนะฮะ ตัวถัดไปที่เป็นเครื่องมือที่เป็นที่นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการพัฒนาพนักงานก็คือการทำ job rotation หรือภาษาไทยเรียกว่าการหมุนเวียนงาน การหมุนเวียนงานก็คือเราทำงานนี้มาอยู่สักพักหนึ่งสักปีหนึ่งหรือ 2 ปี หลังจากนั้นก็ถูกหมุนไปทำงานอีกงานหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการหมุนเวียนตรงนี้มันเป็นการที่เราเพิ่มพูนความรู้ทักษะ แล้วก็วิธีการทำงานมุมมองที่เกิดขึ้นในการทำงานจริงให้กับพนักงานคนนั้น ส่วนใหญ่การหมุนเวียนงานมักจะเหมาะสำหรับการให้พนักงานเปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างในแง่ของการที่จะพัฒนาและโตขึ้นไปในระดับบริหาร ก่อนที่จะโตขึ้นไปควบคุมงานได้ในทุกส่วนหรือทุกฝ่ายที่ต้องดูแลเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำให้เขาได้เรียนรู้งานของทุกฝ่ายก็คือ rotate ไปให้ครบทุกฝ่าย ก่อนที่จะขึ้นไปเป็นผู้บริหาร เพราะฉะนั้นการหมุนเวียนงานก็เลยเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งที่จะใช้ในการปั้นพนักงานให้เติบใหญ่ขึ้นไปในระดับบริหารนะครับ ซึ่งจะต้องมีการวางแผน จะต้องมีการ เรียกว่าสังเกตพฤติกรรมแล้วก็เรียนรู้ทักษะต่างๆที่พนักงานยังขาดอยู่นะครับ พร้อมกับอาจจะต้องมีเรื่องของ career path เข้ามาประกบด้วยซ้ำไปว่า ถ้าเขาจะโตขึ้นไปในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเนี้ยอีกสัก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นในช่วง 5 ปีนี้เขาจะต้องถูกหมุนไปไหนกี่ปี หมุนย้อนกลับมากี่ปี แล้วหมุนไปอีกฝ่ายไหนอีกกี่ปีเป็นต้น เพื่อให้มันครบนะครับ พร้อมที่จะเลื่อนขึ้นไปเป็นระดับผู้อำนวยการได้ อันนี้ก็คือเรื่องของการทำ job rotation ตัวถัดไปนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ ผมว่าบางองค์กรก็ใช้อยู่นะครับ เราเรียกมันว่า job shodawing job shodawing ก็เปรียบเสมือนกับว่าเอาพนักงานคนหนึ่งที่เราต้องการพัฒนาเนี่ย <coughs> ไปเป็นเงาของพนักงานอีกคนหนึ่ง นะครับ ก็คือเพื่อเรียนรู้งานนั้นๆ job shodawing จริงๆ แล้วในทางปฏิบัติเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเอามาใช้ในการทดแทน เป็นเครื่องมือในการใช้แทนการหมุนเวียนงานนะครับ เพราะบางองค์กรเนี่ยการหมุนเวียนงานมันต้องจับคู่แล้วก็ swap กันนะครับ สมมติว่าผมเป็นผู้จัดการฝ่าย บุคคลนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี เราบอกต้องการให้ 2 คนนี้หมุนเวียนงานกันเนี่ย นั่นแปลว่าต้องมีการจับคู่แล้วก็หมุนกัน อาจจะปีหนึ่งหรือ 2 ปีอะไรก็แล้วแต่ แต่บางองค์กรเนี่ยมันจับไม่ได้ คือรู้เลยว่าถ้า rotate ปั๊บผลงานของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะต้องเสียแน่ๆ เพราะว่าไม่เคยทำงานนั้นกันมาทั้งคู่เลย อยู่ๆก็จับ rotate เนี่ย ผมว่าปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนในทางปฏิบัตินะครับ concept มันดีนะฮะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ ก็เลยเกิดการทำ job shodawing ขึ้นมา ตัวอย่างในภาคปฏิบัติก็คือ สมมติว่าผมต้องโตขึ้นไปในระดับ MD แต่ว่า ผู้จัดการฝ่ายบัญชีกับทางผมที่เป็นเซลล์เนี่ยเรา rotate กันไม่ได้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีงานต่างฝ่ายต่างก็มีผลงานที่ดีอยู่แล้ว <coughs> นายก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่ rotate ก็ได้ทำ job shodawing แล้วกัน วิธีการก็คือทุกวัน จันทร์นะฮะทุกวันจันทร์ตอนเช้าผมจะต้องไป shadow เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีกับพี่เขากับพี่ที่เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี นะครับอีกสัปดาห์หนึ่งวันจันทร์ฝ่ายบัญชีมานั่งเป็นฝ่ายขายบ้าง นะครับทั้งวันเลยนะฮะทั้งวันเลยทำหน้าที่เป็นเสมือนหนึ่งผู้จัดการฝ่ายขายผมก็ต้องไปเป็นเสมือนหนึ่งผู้จัดการฝ่ายบัญชี ของอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคิดตัดสินใจทำอะไรทุกอย่างในฐานะของตำแหน่งที่เราไป shadow นั่นเลย นะครับก็เป็นเครื่องมือในการพัฒนาพนักงานที่ดีอันหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ว่างานเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างในแต่ละฝ่ายบางทีเรามัวแต่มองแต่งานของเราอ่ะจนลืมไปว่าจริงๆแล้วเอ๊ะทำไมฝ่ายนั้นไม่ยอมทำให้เรา ทั้งๆที่เขาก็ไม่เห็นจะมีอะไรทำแต่พอไปนั่งจุดนั้นจริงๆแล้วเราจะรู้เลยว่าทำไมเขาถึงไม่ทำให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นการสร้าง สิ่งที่เราเรียกว่าความรู้ใหม่ๆแล้วก็เป็นการลดความขัดแย้งนะครับระหว่างฟังก์ชันได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เรียกว่า job shodawing นะครับเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ตัวถัดไปก็คือ การเป็นทีมโปรเจกต์อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรามักจะใช้ในการพัฒนาพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมนะครับภาวะผู้นำเราแต่งตั้งทีมขึ้นมาแล้วก็ดึงเอาตัวแทนของแต่ละฝ่ายเข้ามาอยู่ในทีมนี้เพื่อพัฒนาคนกลุ่มนี้ขึ้นมาว่าเขาอาจจะเป็น management trainee เขาอาจจะเป็นกลุ่มผู้เรียกว่ากลุ่ม talent นะครับแล้วเราก็มอบหมายงานให้กับทั้งทีมเนี้ยช่วยกันคิดลักษณะนี้ก็จะเป็นทีมโปรเจกต์ซึ่งได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันสามารถพัฒนาทีมงานสามารถที่จะแสดงออกซึ่ง leadership ของแต่ละคนได้นะครับเครื่องมือนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ยังที่ผมคิดว่ายังมีหลายองค์กรที่เขาใช้กันอยู่นะฮะ ตัวถัดไปก็คือ self learning ตัวนี้ยุคนี้นิยมมากขึ้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความรู้บางอย่างซึ่งองค์กรบอกว่าไม่จำเป็นต้องส่งไปฝึกอบรมนะฮะทางองค์กรเองโดยฝ่าย learning and development เนี่ยเขาได้ไปซื้อหลักสูตรผ่านทางเว็บไซต์ไว้แล้วนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วพนักงานทุกคนสามารถจะ access เข้าไปได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะต้อง เรียนรู้ในเรื่องนั้นเขาก็ต้องถูกมอบหมายให้เข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ในปัจจุบันนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับก็จะมีตั้งแต่ภาษาอังกฤษ นะครับเรียนเรื่องของทักษะอะไรบางอย่างที่ส่วนหนึ่งก็เป็นความรู้อย่างบางทีก็เป็นคอมพิวเตอร์ Excel นะฮะวิธีการใช้โปรแกรมต่างๆเนี่ยเราสามารถจะล็อกอินเข้าไปแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้หลังจากนั้นก็อาจจะมีสอบนะครับทางสถาบันก็จะส่งผลสอบของเจ้าหน้าที่เราเนี่ยกลับมาที่ฝ่ายบุคคลเพื่อดูว่าความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าในความรู้ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นั้นการ self learning นี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่ามันง่ายต้นทุนไม่สูงแล้วก็แค่ซื้อมาล็อตเดียวเนี่ยสามารถที่จะเรียนพร้อมกันได้หลายๆคนในกรณีที่ผู้ขายเขายินยอมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปัจจุบันใช้มากขึ้นหรือแม้กระทั่ง การมอบหมายให้ไปอ่านหนังสือแล้วมาเล่าให้แต่ละคนฟังเนี่ยผมว่านี่ก็เป็น self learning อย่างหนึ่ง นะครับนายผมนายเก่านะครับก็เคยแบบซื้อหนังสือบ่อยมากนะฮะบางทีก็หิ้วกันมา10เล่มพนักงาน10คนก็แจกกันไปที่เป็นลูกน้องแกผ่านไปอีกเดือนนึงก็มาเอามาอีก10เล่มหลังจากนั้นก็อ่านเสร็จแกก็มอบหมายว่าอ่านแล้วให้แต่ละคนเนี่ยไปอ่านคนละบทหลังจากนั้นมาประชุมร่วมกันเพื่อเรียกว่าแชร์ knowledge sharing กันทุกคนก็จะได้ทั้งเล่ม นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการพัฒนาพนักงานนะครับ นอกจาก self learning แล้ววิธีถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปดูงาน วิธีนี้ก็ บ้านเราในบางหน่วยงานก็นิยมนะฮะ เดินไปดูงานเดินทางไปต่างประเทศบ้างในประเทศบ้างเพื่อดูงาน การดูงานจริงๆแล้วโดยวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ของมันเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ เราไปดูสิ่งที่ดีกว่าเรา เราไปดูสิ่งที่เขาทำที่เราอาจจะไม่เคยทำแต่คนอื่นทำสำเร็จ ทั้งนี้เราไปดูเพื่อที่จะเก็บเอาความรู้เหล่านั้นหรือประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยกลับมานะครับ ถ้าไม่กลับมาทำอย่างน้อยก็เปิด เรียกว่าเปิดกว้างทางความคิดของเราเนี่ยให้สามารถจะต่อยอดออกไปได้ หรือถ้าบางแห่งดูงานเพื่อที่จะเอากลับมาประยุกต์อันนี้ยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นการดูงานเนี่ยไม่ใช่ไปเฉยๆเที่ยวแล้วก็หายไปไม่ใช่นะครับ การดูงานจริงๆแล้วมันจะต้อง มีการวางแผนชัดเจนเลยว่าเราจะไปดู ระบบไหน หลังจากดูจบแล้วระบบเหล่านี้จะกลับมาที่บริษัทแล้วเราจะเอามาทำยังไงต่อ เราจะต้องสร้างทีมขึ้นมาไหม เราจะต้องมีสมาชิกในทีมสักกี่คน เราต้องเริ่มต้นอย่างไรนะนี่คือผลที่จะต้องทำต่อหลังจากที่ไปดูงาน ไม่ใช่ดูแล้วหายไป เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วหายไปเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ นี่คือเรื่องของการดูงานซึ่งเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับในการที่จะต่อยอดความคิดพนักงานได้ แต่เครื่องมือที่เป็นนิยมอีกตัวหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายละก็คือเรียกว่าทุกองค์กรมีแน่ๆ ก็คือเรื่องของการฝึกอบรม การฝึกอบรมเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สะดวกรวดเร็วนะครับ อาจจะมีต้นทุนสูงหน่อย แต่ก็เป็นเครื่องมือที่หลายองค์กรบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่พนักงานขาดความรู้ขาดทักษะ นะฮะนี่คือเครื่องมือแรกที่บรรดาผู้จัดการคิดออก ส่งไปอบรมไง ส่งไปอบรมไงเนี่ยฮะ อบรมมาแล้วทำอะไรต่ออันนี้แหละครับเรื่องสำคัญ เพราะการฝึกอบรมเนี่ยผมว่าได้ที่มากที่สุดก็คือความรู้ knowledge ได้รองลงมาคือทักษะแต่ก็ไม่เต็ม เพราะว่าถ้าเราไปอบรมแค่ 2 วันเนี่ยผมว่าได้แค่พื้นฐานเท่านั้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาแสดงออกซึ่งทักษะตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันต้องกลับมาแล้วใช้เครื่องมือที่เมื่อกี้เราคุยไปทั้งหมดเลยฮะเอามาเป็นองค์ประกอบของการฝึกอบรม เช่น ไปอบรมเรื่องเจรจาต่อรองมา คาดหวังว่าลูกน้องจะต้องเจรจาต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้ แต่สุดท้ายแล้วกลับมาแล้วไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาได้แค่ความรู้นะครับ พอกลับมาแล้วนายนั่นแหละครับผู้จัดการเองนั่นแหละฮะจะต้องมอบหมายงาน จะต้อง coaching นะฮะจะต้องอาจจะมีการสร้างทีมงานบางอย่างเพื่อให้พนักงานคนนี้ได้ใช้ทักษะความรู้ที่ไปเรียนมา นี่คือ การฝึกอบรมที่จะต้องต่อยอดนะครับ ถ้าเราอยากให้การฝึกอบรมได้ผลนะฮะ นี่ก็เป็นเครื่องมือหลักๆนะครับ ที่เป็นยังคงเป็นที่นิยมนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยท่านอาจจะเจอเครื่องมือที่มันมากกว่านี้ แต่เท่าที่ผมผ่านเรื่องของงาน HR มาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เครื่องมือโดยมากจะวนเวียนอยู่กับประมาณ 5-6 เครื่องมือที่ผมเล่าให้ฟัง โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นไอเดียให้ท่านสามารถไปพัฒนา แล้วก็ไปหยิบยกเอาเครื่องมือที่เราอาจจะยังไม่เคยใช้ เอากลับเข้ามาในองค์กรเพื่อที่จะส่งเสริม นะฮะส่งเสริมอะไรส่งเสริมเครื่องมือในการพัฒนาก็คือการฝึกอบรมเนี่ยให้มันแข็งแกร่งแล้วก็ได้ผลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากประเด็นเรื่องของเครื่องมือในการพัฒนาพนักงานไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ